คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆมาดูหวยฮานอยนะคะงวดประจำวันที่16เดือนมีนากันเลยนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะแล้วเรามาดูผลของวันที่15กันเลยนะคะ พิเศษนะคะเพื่อนๆออก310นะคะแล้วก็18นะคะเพื่อนๆอันนี้เราไม่เข้านะคะหลุดเนาะ แล้วก็ปกตินะคะ924 924แล้วก็98นะคะเพื่อนๆ24เลขอยู่ในตารางฮานอยนะคะเพื่อนๆเลข2กับเลข4เราเข้าเป็นตัวกลับนะคะ เราเข้าเป็นตัวกลับส่วน98เราไม่เข้านะคะเพื่อนๆ VIP ออก712นะคะแล้วก็16นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งเลข6นะคะเพราะว่าต้องให้เด่น6นะคะก็จะเข้านะคะ16นะคะเพื่อนๆเราเข้าแค่24แล้วก็16นะคะเราไปตามกันต่อนะคะเลขในตารางฮานอยนะคะมีเลข8ค่ะ เลข1เลข5เลข7เลข4เลข3แล้วก็เลข0นะคะเพื่อนๆเลขเด่นอยู่ตรงกลางนะคะเหมือนเดิมทุกๆคลิปเลยนะคะเด่น7และ4นะคะ เลข7มี70ค่ะ71 77แล้วก็78นะคะส่วนเลข4นะคะเพื่อนๆมี40 41 43แล้วก็47ค่ะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลข5นะคะ กันเลข5ค่ะมี50 51นะคะ50 51 54แล้วก็58นะคะส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆต้อมชอบ18ค่ะตัวเดิมเลยนะคะ18 30 48นะคะเพื่อนๆตัวสุดท้ายก็คือ73นะคะ เพื่อนๆคะท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะเพื่อนๆนำเลขเด่นมาวิ่งรูดได้เลยนะคะวิ่งเลข7รูดเลข4ค่ะ แล้วที่สำคัญต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ทุกๆคลิปนะคะซื้อหวยอย่าลืมตัวกลับนะคะเพื่อนๆ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะให้นะคะ สามารถนำเลขในตารางฮานอยไปจับชุดเลข 2 ตัวกันเองได้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบสูตร 1 นะคะ ในตารางฮานอยที่ต้อมเจาะให้นะคะ ก็ตามนะคะ แต่ถ้ายังไม่ชอบสูตรนี้นะคะ ต้อมก็ยังมีสูตรวัดดวงอีกนะคะเพื่อนๆ สามารถไปตามดูสูตรวัดดวงได้นะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆค่ะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญด้วยนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย